Khawkong กล้อง กล้องตื่น ถ่ายวอล์กให้พี่หน่อย เอาโกโปรไป
ยาก
อืม Khawkong เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ตลาดปัฐวิกรณ์กัน ก็คือจะมีงบให้สองร้อย challenge ของ Khawkong ก็คือจะต้องซื้อเสื้อผ้าสไตล์ของ Khawkong ที่ Khawkong ชอบ เราจะมีเสื้อกางเกงแล้วก็พวกอ c เซสซอรี่ต่างๆ โอเคปะ
โอเคครับ
โอเคปะ
โอเคครับ
ไป ปกติอยู่แคมป์เวลาอยากช้อปปิ้งอะไรเงี้ย ไปที่ไหน เคยไปเดินตลาดแบบเสื้อผ้ามือสองอะไรอย่างงี้ปะ
ผมจะไม่รู้จักชื่ออะตลาดที่ของคนนั้นอะใน TikTok อะ
ใน TikTok
ไม่ใช่ตลาดคนที่เขาทำ TikTok อะเขาชื่อการ์ดอะ
อ๋อ อะไรนะเซฟวัน
เซวันนั่นแหละ
ก็คือเคยไปที่นั่นใช่ปะ
ใช่ครับ
แต่ว่ายังไม่เคยไปที่ปัฐวิกรณ์ อันนี้เป็นครั้งแรก
ใช่ครับ
อืม
ไปกับใครอะเซฟวัน
ไปกับเพื่อนพี่ครับ
เพื่อนผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ผู้หญิงอะมีไหมผู้หญิงอะ
ไม่
ไม่มีเลยเหรอ แล้วมีชวนไหม ทักทักไปชวนอะไรเงี้ย
ไม่มี
แล้วปกติถ้าชวนผู้หญิงนี่ชวนไปไหน
ไม่เคยชวนไม่มี
กินคงกินข้าวอะไรเงี้ย
กินคนเดียว
กินคนเดียว
ใช่
ไม่อยากมีเพื่อนกิน
ไม่
แล้วไม่กลัวเขาเหงาเหรอ
ฮะ
เขาจะเหงาไหมล่ะ แล้วก็ต้องทักไปว่าแบบว่า กินข้าวไหม
เขาไม่ตอบ
เขา
ใครมันใจร้ายกับน้องชายพี่ขนาดนั้น
ครับ ลงรถครับ นี่คือภาพตอนน้อง Khawkong ลงรถนะครับ ไปแล้วไปแล้ว เป็นไง คิดถูกไหมที่ไม่ใส่เสื้อ กันหนาวมา เสื้อแขนยาวมา
ถูกมาก
โคตรร้อนอ่ะ อันดับแรกคือ เดี๋ยวเราจะ ไปหาอะไรกินก่อน เป็นการเพิ่มพลัง ก่อนที่เราจะไป หาเสื้อผ้า สไตล์โดนๆของน้อง Khawkong
พี่กิฟจะพา Khawkong ไปซื้ออะไรก่อน
ก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็น้องชอบอะไรก็ให้น้องเว้ย
Khawkong จะซื้ออะไรก่อน
เดินไปเรื่อยๆชอบอะไรก็ซื้อ
สองร้อยนะ
เนี่ยถ้าถึง
เอ๊ะขอน้ำหน่อย เอาแบบ อยากไว้ จะยืดปะ
เออไป
feel นักศึกษาเปล่า Khawkong
เออเสื้อขาวอ่ะไปหาสาวอ่ะ สาวชอบ
ถ้าไปหาสาวต้องปรึกษาพี่บีซิเกอร์นะ
ไม่มีอะไร
ไปหาบ่อย เขาก็สาวเขาก็อยู่รังสิตเหมือนกันนะก็กล้องพาเขาไปแนะนำ นารูโตะเปล่า
นี่ไงเกงของทุกอัน
สรุปเดินจนสุดแล้วไม่ได้สักตัวมั้ง
เฮ้ยนี่ไงน้องชอบแบบนี้
เฮ้ย ดูก่อนดูลายอื่นก่อนเดินดูก่อนดูก่อน
อ๋อน้องน้อง น้องเดิน
เฮ้ยสวยว่ะ
กางเกงใช่ปะที่อยากได้ตอนแรก
อะไรอ่ะ
เริ่มต้นร้อยหนึ่ง
เฮ้ยเออแบบนี้เท่เท่
แล้วก็เสื้อยืด
แต่นี้เอลสามสองเลยนะ Khawkong
มีสีนี้เลยที่อยากได้
เก็บ
แล้วเราจะรู้ได้ไงมันเอวเท่าไหร่
นี่ไงมันมีเบอร์เบอร์บอกไง
อันนั้นอันนี้คือไซส์สามสอง
ซื้อเอวทำของไปก็ได้
ไม่มันจะไม่ใหญ่มันต้องสี่เบอร์เลยนะไอ้
แต่อันนี้ไม่ใช่
Khawkong
เดี๋ยวเราต้องถามราคาเขาอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาบอกว่าเริ่มต้นร้อยหนึ่ง พ่อค้าอยู่ไหนวะแต่พ่อค้าใจดี
สรุปเอาสามสิบเหรอ
ใช่ครับ
มันจะไม่ใหญ่ไปใช่ไหม อันนี้พี่ไม่รู้ไง
สามสิบไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไป ไม่ได้เดินนานละไม่ได้เดินใช่ครับ
สรุปเอาตัวนี้ อย่าไปถามเจ้าของร้านก่อนเท่าไหร่
พ่อค้าอยู่ไหนก็ไม่รู้
น่าจะอยู่ฝั่งนู้น ไปไปกับพี่กิฟต์นะ
ฉันได้ยินเสียงใคร
เนี่ยคุยกันอยู่อุ้ย โทษครับพี่ก้อง
ตัวนี้เท่าไหร่
อ้าว
ขอบคุณนะคะ
เนี่ย Khawkong
เดินเดินเดิน
ก็อยากได้เสื้อยืดหรือว่าเสื้อ
เสื้อยืดครับ
ไป พี่กิฟต์ไหนเสื้อแบบไหนขอดู
อยากได้สีแบบนี้
อ๋อ
ปกติเคยมาเดินตลาดของเก่างี้ปะ
ไม่เคยครับ
แล้วเคยเคยเห็นแบบนี้ปะ
เคยครับ
เคยเห็นที่ไหน
ใน YouTube
อ๋อ นี่ไงเดินมาฝั่ง แต่เขามีแต่แบบขายาวเลย
แบบนี้ก็ได้
อันนี้มันเอวเท่าไหร่
ดูได้ครับ
อันนี้มีเอวเท่าไหร่นะ
ยี่สิบแปด
ยี่แปดสามสิบ
สามยี่แปดสามสิบไหมครับ
มีครับ สีนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
สีนี้ไหม
ตัวเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบครับสองแปดไม่สองเกินงบ ไม่เกี่ยว
เกินงบ
สองร้อยห้าสิบบาท
เมื่อกี้ตัวเท่าไหร่นะครับกล้อง
สองร้อยห้าสิบ เกินเกินเกินงบมีสองร้อย
แล้วเรามีเท่าไหร่
มาร้านนี้ดีกว่า Khawkong นี่
Khawkong ตัวนี้
เฮ้ยมันเหมาะกับ Khawkong ปะ
หนักเลย
มันเบาอยู่นะ มันไม่หนักเนี่ย เบาอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่มันน่ารักนะเว้ย
ผมผมไม่ใช่
ร้อยหนึ่ง
อย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ย ชอบไหมอย่างเงี้ย
ไม่ชอบครับ
โอเคงั้นไปร้านอื่น
นี่ไงนี่ไงอย่างเงี้ย เมื่อกี้เราได้เสื้อมาแล้วนะคะ ตัวหนึ่งจากร้อยห้าสิบบาทลดเหลือร้อยยี่สิบบาท แต่ว่า Khawkong จะเหลืองบอีก
เหลือเท่าไหร่
แปดสิบ
แปดสิบบาท
ต้อง
เก่งมาก
เก่งมาก
ไปไปหากางเกงต่อ
อืม
มีกางเกงไหมจ๊ะ
ไม่มีแต่เสื้อ
มีกางเกงไหมคะ
อันนี้คือซื้อแล้วให้พี่บีใส่ใช่ไหม
ให้เองอะใส่
เองอะใส่
ให้เองอะใส่
เออเองใส่
เนียนเหรอ เมื่อกี้เขาเขากล้องไปต่อราคาเขาว่าไงมั่งหรือว่าเขาลดให้เพราะอะไร
เขาบอกว่า
ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อวันมิวใส่เสื้อวันมิวมา
มันอยู่
เขาก็เลยลดให้สามสิบบาท
อืม
เหลือร้อยยี่สิบบาท
ทีแรกจะโชว์ร้องแรปไปแล้วเผื่อลดอีก
เนี่ย
อีกสักห้าสิบบาท
เออ
อ๋อ ใส่กางเกงอ่ะ
จริงๆเราต้องไป
นี่เลยเขากล้อง
ลงก่อน
ใส่ตอนคืนรถไม่มีชน เหนื่อยไหมเหนื่อยยัง อยากกลับบ้านอยากกลับแคมป์ยัง
ร้อน ร้อนมากกว่าอยากครับอยากแล้ว
ก็ต้องรีบหากางเกงให้ได้ในราคา อีกเท่าไหร่นะแปดสิบบาท
ถ้าหากางเกงยีนไม่ได้ก็ต้องมีบ็อกเซอร์อะ
เอ้ย เดี๋ยวตอนจบจะให้ใส่คู่กันนะ
ใส่แล้วก็นอน
ใส่ใช้ชีวิตประจำวัน
อืมใส่นั่งเล่นเกม
ถ้าติดได้
ดูเลย
แล้วกล้องสร้อยพระปะล่ะ
มันจะเกินงบ
สมเด็จเอาไหม
ครับ แต่ของปลอมไปก่อนงบแปดสิบ
ต้องอย่าท้อแท้ การค้นหาเสื้อผ้า
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ทำกับข้าวกับมาเดินซื้อเสื้อผ้าอะไรมันเหนื่อยกัน
โอ้อันนี้ทำกับข้าวดีกว่า
ทำกับข้าวนะนั้นเดี๋ยวคิดเมนูต่อไปเลย
อ๋อเราเลย เอาเร็วเลย
เอ้
ไหนหยิบมาจากตรงไหน
ย
มีมาตรงนี้
ใส่ได้จริงเปล่า
ไม่รู้ครับ
ไหนไหนแกะแกะออกมาดูก่อนดีว่ามันยืดมันหดหรือว่ามันย้วยหรือเปล่า
เช็คก่อนเช็คก่อน
พี่สาวแป๊บนึงพี่
ไม่ได้
เฮ้ย ยังดีครับยังดี
เห็นไหมมันมันจะมีออร่าออกมาใช่ไหม
ไหนเทียบคอเทียบคอ
เฮ้ยเรียบร้อยอ่ะ
เฮ้ยพอด
พอดี
ี
มันจะไม่สั้นเกินไปใช่ไหมไหนลองเทียบกับกางเกงตอนนั้นดิ
ไหน เฮ้ย
นั่นก็ไม่เป็นไรครับ
อ๋อเสื้อมันยาวอยู่แล้ว
ดื้อดื้อ
เอานี่แหละ
เท่าไหร่ห้าสิบบาท
เหลือ
ขอรถขอรถเลย ไม่ไม่เอาดีกว่าเพราะเขาก็ขายถูกแล้ว
เหลือยี่สิบบาท
ต้องเห็นใจเขาอะ
เหลือยี่สิบบาท
โอ้ยยี่สิบบาทซื้อเครื่องประดับได้อยู่แล้ว
สร้อย ใช่ ไป
เอาเอาพระเอาพระ
ไปจ่ายตังค์
เอาพระเอาเอาไว้
เอาพระจริงเปล่า
ครับ
ไปไปจ่ายตังค์
พระบ้านเองยี่สิบบาท มีเหรอพระยี่สิบบาท
พระปลอมไง
ไม่ใครเขาจะบอกเราพระปลอม
จ่ายตังค์
นี่จ่ายที่ลุงนี่
เอาแล้วเอ้ยแล้วอันนี้เราเอาซื้อมาแล้วหยิบออกมาเขาจะหาว่าเราซื้อขโมยไหม
พี่ใส่ถุงไว้เนี่ยของเรา อีกชิ้นหนึ่งจะเอาอะไร
เอาไปเลยไม่ได้แล้วเอาเป็นน้ำแล้วกันขอเป็นน้ำ
เครื่องประดับ ไม่มันใส่ไม่ได้มาเอานงเอาน้ำอะไรเหรอบ้าหรือเปล่า
แล้วนี่อะไรอ่ะมันไม่ต้องซื้ออะไรอ่ะกระเป๋ามันก็ร้อยสิบ
ได้มันต้องมีใช่ไหมพี่กิฟ
อะไร
เล็งเล็งไว้หลักๆอยากได้เป็นอะไรเครื่องประดับหรือว่าให้พี่กิฟเลือกให้
ให้พี่เขาเลือก
กิฟน้องบอกว่ากิฟเลือกอะไรน้องใส่อันนั้น
ได้
เรียกดีๆ
ในยี่สิบบาทนะ
ไม่ก็บอกแล้วว่าพี่กิฟเลือกอะไรใส่อันนั้น
ไม่เอาแบบ ไม่เอาแบบกำไร
กำไร ดอกไม้อะไรเงี้ยนิราคุมิอะไรเงี้ย ชวนมาเดินตลาดจะมาอีกไหม
ไม่ละครับ
เฮ้ยมาหน่อยเฮ้ยอยากให้มาเดินสนุกจะตาย
ไม่สนุก
ครั้งหน้าถ้าแบบเนี่ยมาแบบเนี้ยอยากให้ใครมา
พี่เอิร์ธ
ทำไมอ่ะ
พี่เอิร์ธชอบเดินใช่
ใช่เหรอ นี่ไงหมวกใบละยี่สิบ
ไหนเจ้ามานี่ดิ
หมวกตีกอล์ฟเนี่ย
<laughs> เอาหมวกเปล่า ห้ามห้ามลองเล่น
เนี่ย ไหนลองดิ
กีฟบอก
อืม
เฮ้ยเดี๋ยว ไหนลองดิ ดึง
เอ้ยอันเนี้ยได้
เออดึง
แต่ไม่รู้อันนี้เท่าไหร่สี่สิบบาท
เนี่ย
เฮ้ยนี่เกินงบ
ทางนี้
เอ้ยอันนี้ทำไมอันนี้
อ๋ออันนี้เหรออันนี้ก็ได้ดิ
หรอ
ใช่
แต่มันเล็กไปหรือเปล่า
ไม่เล็กก็หัวกล้องถ้าแบบไอ้นี่ผมมันก็ได้พอดี
ต้องใส่แบบให้มัน แบบ
ลองดิ
ใส่ให้ติดผมอ่ะ
พอดี
เขาบอกผู้ใหญ่ห้ามลองเล่นนะ
พอดี
ไม่เราจะซื้อ
ตอนนี้แหละ
เออ
ไหนจ่ายตังค์พี่เขาอยู่ไหน
ไปอีกแล้ว ไม่คุ้มไหม เย้ครบแล้วสองร้อยบาท
ครับแล้วครับเดี๋ยวเราไปแต่งตัวที่บ้านกัน
เป็นไงบ้าง เดินทางกลับ
ชิว
ชิวเหรอ
ชิวชิว
เดินอีกไหม
เดินอีกปะ
พอก่อนพอก่อน
เดินอีกไหม
แล้วรู้สึกไงมั่งแบบว่า มาเดินเลือกซื้อเสื้อผ้าเอง
รู้สึกไง
แล้วจะมาอีกปะ
ไม่มา
ไม่มาเลยเหรอแต่ว่าเสื้อผ้ามันถูกนะ
โอเค เก็บไว้ในใจแล้วกันตลาดนะ
<laughs> เดี๋ยว ไปรอดู Khawkong
แต่งตัว
แต่งตัวครับ ฟิว
พี่พี่กิมดึงออกเฉยๆก็ได้แล้วก็ถามแค่ความรู้สึกน้อง
นี่นี่คือชุดที่ Khawkong ซื้อมาวันนี้ รู้สึกไงบ้าง
รู้สึก
เลทอปะ
เหล่ท่อมาก
ไหนเก๊กดิเก๊กดิ
ยืดยืดยืด
ยึดไงอ่ะ
อย่างนี้ทำงี้
เย้
โอ้ยไม่เอาอ่ะโดนเพื่อนร้อยแน่นอนท่าเมื่อกี้